สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่ทำอะไรคะ
แจกขนมค่ะมาเด้อ
โอ้ แม่มีขนมเยอะมากเลยวันนี้
เอบีค่ะ
อ๋อ ว้าว สุดยอดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีขนมมาแจกเยอะแยะมากเลย
ของบ้านเอบี
จากบ้านเอบีเหรอคะแม่
จากบ้านเอบีค่ะ
โอ้ ขอบคุณขนมจากบ้านเอบีนะคะ โอ้ ขนมจากบ้านเอบีนะคะ วันนี้แม่แตนเป็นคนแจกลูกๆ เยอะมากจริงๆเลย ขอบพระคุณนะคะ บ่แม่นเป็นร้อยกล่องคนติแม่ หนูว่าเป็นร้อยกล่องเลยนะนี่ พี่น้องคะ ขอบคุณขนมจากบ้านเอบี อันนี้จากร้าน ที่เป็นชื่อร้านค่ะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือ thank you ขอบคุณ
อันนี้ขนม
โอ้ยแม่หนูอยากกินขนมชั้นได้ไหม
ได้นี่ไง
แม่เอาขนมนี้ให้หนู เดี๋ยว อันนี้ก็อาจจะกิน งั้นของเหลิมหนูเอาขนมชั้น อันนี้ ดอกไม้นี่ ไม่ใช่ หนูจะเอาดอกไม้ <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้ว โอ้ ว้าว พี่น้อง มาเด้อ มากินขนมหลังฮ้านนำหมอลำใจเกินร้อยค่ะ แม่แจกไปพร้อม ป้อนไปพร้อมตัว เฮ้ย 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 วันนี้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ แฟนคลับมาเยอะ แล้วก็กำลังใจหน้าเวทีก็เยอะมาก เฮ็ด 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 <laughs> เฮ็ด เฮ็ด ม่วนค่ะพี่น้อง ม่วน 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 วันนี้อยู่ที่ ตลาดกินซ่าตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ โอ้โห มาได้หรือยัง ได้แล้ว ธีรพัฒน์กินก่อนเพื่อนเลย เธอมันจะอ้วนนะ อันนั้นอะไร มีขนมอะไรบ้างนี่
ปูน ปูนหรือเปล่า
น่ากิน เออ น่ากินมาก พี่ทีทำไมเธอเอาหลายอันจัง ของเธอหมดเลยเหรอนี่
ไม่ เขาดู ให้เขาดู
อ๋อเหรอ อันนี้อะไรน่ากินแท้ ฉันได้สองอัน นี่
เฮ้ย เขาเรียกขนมเปียกปูน
เหรอ มานั่งเฝ้าขนมเลยเหรอ
ปูน
เอาขนมปาดมา มันนอก
แม่พี่ดีกินเยอะ
บ้านถ้าเอิญของคาราปาด
เออ
อันนี้เขาเรียกขนมเปียกปูน
ภาษาบ้านนอกเอิ้นข้าวปาดแม่นบ่แม่
ข้าวปาด
เข้าปาก
กรุณาเรียกชื่อขนมให้ถูกค่ะ
อันนี้ขนมถ้วย
แม่อย่าให้พี่ดีกินเยอะพี่ดีจะอ้วน
คนจะคนดวงมาจอย
โอ้ย อ้วนขึ้นมาเดียวเด้อนะ
บอกเด็กๆเขามาเอา
อะไรนะแม่
บอกเด็กหน่อยเขามาเอาเด็กๆหน่อย
มาเอาขนมเด้อ แม่เอิญมาเอาขนม บ่ต้องห่วงแม่เดี๋ยวเด็กหน่อยเขาเจ้าว่างเขาเจ้าเรียนมาเอาแบบบ่ต้องบอกเลยรับรองว่าแม่เบรกไว้บ่ทันแน่นอนบัดยามเขาเรียนมาเอา
มาขนมเด้อบ่อยเกินพละกอง คนละกองคนละกอง
บ่อยเกินมะละกองพะนะ โอ
แจก้เขาคอนไว้
ให้คอนบอยด้วย แจกกันค่ะแจกกัน เยอะมากเลยมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินขนมด้วยกันนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ป้อนก่อนแม่ป้อนก่อน
บ๊ายบายค่ะ
ป้อนก่อน
ขนมบ้านเอบีนะคะไม่ใช่ของแม่แตนค่ะ
ป้อนหน่อย แม่ป้อนให้หนูดูหน่อย
ยังไม่มีเสียงเพลงไงฟันได้ยังไง
<laughs> หาเรื่องถึงให้แล้วนึงค่ะ อุ้ยแม่สวยมากเลยนะวันนี้น่ะ แม่สวยจังเลยแม่สวยจังเลย
สวยไหม สวยไหมคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะ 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 <laughs> อิ๊ว